สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ วันนี้เราจะมา Pick a Card กันนะคะ ในหัวข้อที่ว่า ภายใน 7 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เดี๋ยวมีหัวใจมาให้เลือกนะคะ กองที่ 1 เป็นหัวใจสีแดง นี้ กองที่ 2 หัวใจสีทอง กองที่ 3 หัวใจสีชมพู และก็กองที่ 4 กองสุดท้าย หัวใจสีแดง XO นะคะ ให้เวลาเลือกกันสักครู่หนึ่งนะคะ ระหว่างนี้ผู้อ่านก็อยากจะขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง The Oracle Tarot แล้วก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก Subscribe เลยนะคะ ขอบคุณคนที่ช่วยทำ Time Stamp ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าใครเข้ามารับชมและเห็นมีคนทำ Time Stamp ให้ก็ไปกดไลค์ให้เขาหน่อย แล้วก็ขอบคุณเขาด้วยนะคะ เขาอุตส่าห์ทำให้เนาะโอเค ถ้าเลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าภายใน 7 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะคะ เดี๋ยวขยับไพ่นิดนึงโอเค กองที่ 1 มาดูกันนะคะ ภายใน 7 วันนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณนะ Compromise. You know what to do. Answer the call. What is your soul calling you to do? Strength. Temperance. Page of Cups. โอเค สำหรับ คนที่เลือกกองที่1นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณ ภายใน7วันนี้ <laughs> มองดูว่า เด่นชัดในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ใครบางคนนะคะ ก่อนหน้านี้ ในช่วงนี้หรือก่อนหน้านี้เนี่ย คุณอาจจะมีปัญหากับคนรักของคุณ แฟนของคุณ หรือว่าคนที่คุณดีลอยู่ด้วยนะคะ อาจจะมีการห่างหายกันไป หรือว่าคุยกันไม่เข้าใจ มีเรื่องทะเลาะอะไรกัน ภายใน7วันนี้นะคะ มองดูว่าจะได้มีการปรับความเข้าใจกัน ได้กลับมาพูดคุยกัน จะมีการติดต่อสื่อสารกันมานะคะ ถ้าใครที่บล็อกกันไป เดี๋ยวก็จะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุย ไม่คุณก็เขาแหละนะ ที่จะเป็นฝ่ายติดต่อไปนะคะ คุณ you know what to do trust your inner knowledge and act upon it without delay คุณรู้อยู่แล้วอะว่าคุณจะต้องทำยังไง นะคะ Answer the call เสียงในหัวใจของคุณน่ะ มันร่ำร้องว่ายังไง มันบอกให้คุณทำอะไรก็ทำตามเสียงหัวใจคุณไปเถอะ มองดูว่าถ้าคุณยังตัดเขาไม่ได้นะคะ ถ้าคุณยังตัดเขาไม่ได้ คุณยังลืมเขาไม่ลง คุณยังคงคิดถึงเขาอยู่ อย่าทรมานตัวเองเลยนะคะ บางทีการลดอีโก้ลง กลับไปพูดคุยกัน คุณไม่จำเป็นต้องรอให้เขาติดต่อมาก็ได้ คุณอาจจะเป็นฝ่ายติดต่อไปก็ได้ ในเมื่อเสียงหัวใจของคุณเรียกร้องนะคะ ให้เชื่อความรู้สึกภายในของคุณ เชื่อในความรู้สึกในหัวใจของคุณ สิ่งที่คุณต้องการ สิ่งที่จิตวิญญาณของคุณร่ำร้องนะคะ ยังไงซะ คุณสองคน มันก็ เหมือนกับตัดกันไม่ขาดอะนะ ความสัมพันธ์นี้มันค่อนข้างที่จะ จริงๆแล้วค่อนข้างมั่นคงนะ <laughs> ค่อนข้างที่จะตัดกันไม่ขาด คุณสองคนมันเหมือนเป็นมีความเป็นเนื้อคู่ มีความเป็น soulmate twin flame อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็มีโอกาสจะได้เริ่มต้นกันใหม่ ข่าวดีที่รอคอยนะคะ คุณก็จะได้รับข่าวดีนั้น ถ้าหากคุณรอคอยการติดต่อกลับมา ถ้าคุณเชื่อ คุณรู้สึกได้ว่า เขาจะต้องติดต่อกลับมาแน่ๆ เขาคนนั้นที่คุณคิดถึงอยู่ คุณเชื่อว่าสักวันหนึ่งเขาจะติดต่อกลับมา เขาจะติดต่อกลับมานะคะ เขาก็จะติดต่อกลับมา แล้วคุณกับเขาจะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจกัน พูดคุยกัน ด้วยดี มีโอกาสได้พูดคุยกันปรับความเข้าใจกันด้วยดีนะคะ หรือถ้า ใจคุณเนี่ยมันร่ำร้องให้คุณติดต่อไป เพราะว่าคุณทนไม่ไหวแล้ว คุณรอไม่ไหวแล้ว อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำเถอะนะคะ ไม่จำเป็นต้องรอให้เขาติดต่อมาก็ได้ คุณสามารถที่จะติดต่อไปได้เลย คุณเป็นคนที่ โทรไปได้เลย หรือใครบางคนในที่นี้อาจจะมีการบล็อกกัน ถ้าคุณบล็อกเขา คุณก็ปลดบล็อกให้เขาซะนะคะ บางคนอาจจะแบบว่า บล็อกเขาไว้แล้วแบบอยากเห็นความพยายามของเขาอะไรอย่างเงี้ย อยากให้เขาพยายามติดต่อคุณทางอื่นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยาก คุยกับฉันจริงๆก็ต้องแบบพยายามสิ ฉันบล็อกเธอ เธอก็ต้องพยายามหาทางอื่นสิ มาหาฉันที่บ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ย หรือโทรมาเลยก็ได้อะไรอย่างงี้นะคะ บางทีเขาอาจจะไม่สะดวกอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ การที่เขาไม่ได้มาหาคุณอะไรเงี้ย แล้วคุณก็คิด ไปไกลนู่นนี่นั่น ทำไมไม่มาง้อฉันสักที กลายเป็นคิดมากเข้าไปอีกนะคะ ก็ ปลดบล็อกเขาซะนะ ถ้าใครบล็อกกันอยู่ก็ปลดบล็อกซะ <laughs> หรือถ้าเขาเป็นฝ่ายบล็อกคุณ เดี๋ยวเขาก็จะปลดบล็อกคุณเองนะคะ เดี๋ยวเขาก็ ปลดบล็อกให้คุณเอง ให้คุณสามารถติดต่อเขาได้นะ เร็วๆนี้แหละ ภายใน7วันนี้นะคะ รอดูเนาะ อ่ะ ก็ขอจบการอ่านไพ่สำหรับกองที่1เพียงเท่านี้นะคะ ตรงไม่ตรงไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่กองที่2เลยนะคะ กองที่2หัวใจสีทอง Get more information. Clairsentience. Notice your recurring physical and emotional feelings as they signify divine guidance. Share your voice. Come out of the cave. Persecution expression. Two of Pentacles. The Magician และก็ Seven of Swords นะคะ โอเค เดี๋ยว เลื่อนไพ่นิดนึง อ่ะ สำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ ใน7วันนี้ภายใน7วันนี้ คุณจะได้รับสัญญาณบางอย่าง รับสัญญาณบางอย่าง จากภายในใจของคุณเองอ่ะมันจะเหมือนแบบว่า คุณจะมีเซนส์ มีความรู้สึก อะไรบางอย่างเกิดขึ้นในใจอ่ะ และไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจของคุณอ่ะ มันเหมือนเป็นสัญญาณที่ส่งมาจาก จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดานางฟ้าประจำตัวคุณที่พยายามจะบอกอะไรคุณสักอย่างหนึ่งนะคะ มองดูว่า ใครบางคนในที่นี้ จะ ถูก ใครทำอะไรลับหลัง มีการทำอะไรลับหลังอาจจะมีการทรยศหักหลังหรือว่าแอบทำอะไรลับหลังคุณ และคุณจะเริ่มตังหงิดละ จะเริ่ม ได้กลิ่นตุตุ จะเริ่มแบบ จับผิดได้อะมันจะเริ่มมีสัญญาณอะไรสักอย่างหนึ่งให้คุณรู้สึกแบบผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะเหมือนกับว่า ความลับจะถูกเปิดเผยนะโดยที่ คุณเองก็ไม่คาดคิดอะมันจะเปิดเผยออกมาแบบ อยู่ดีๆก็ถูกเปิดเผย ความลับนี้มันอาจจะมีมานานแล้ว แล้วคุณไม่เคยคิดไม่เคยระแวง ไม่เคยสงสัยอะไรเลยแต่อยู่ๆเมื่อมันถึงเวลาของมันอะ เมื่อมันถึงเวลาของมันอยู่ดีๆมันก็มีเหตุ นะคะ มีเหตุให้คุณได้แบบว่า เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นเอ๊ะ มันแปลกๆนะมันมีอะไรน่าสงสัยนะมันจะมีเรื่องให้คุณ ต้องแบบ ตังหงิดใจอะ และคุณก็จะได้รับรู้ความลับนั้นนะคะ Get more information มันจะพอคุณเริ่มมีความรู้สึกตังหงิดในใจละ คุณก็จะเริ่มหาข้อมูล เริ่มหาข้อมูลจนคุณเริ่มรู้ และคุณก็จะเริ่มรู้ความจริงว่า มีใคร หรือมีเหตุการณ์อะไร ที่มันปกปิดซ่อนเร้น คุณอยู่ ทำให้คุณต้องไตร่ตรองคิดดู นะคะ ว่าจะเอายังไงจะทำยังไงดี และ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องพูดออกไป คือบางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกมานานแล้วก็ได้นะคะ แต่ภายใน7วันนี้ดูเหมือนอะไรอะไรมันจะชัดเจนมากขึ้น ไอ้ที่รู้สึก อยู่ในใจนิดๆ แล้วคุณอาจจะปล่อยผ่านไป พยายามที่จะไม่สนใจ พยายามที่จะไม่ไปยุ่งกับมัน เพราะไม่อยากคิดมาก ไม่อยากสนใจอะไรอย่างเงี้ย แต่อยู่ๆอ่ะ เหตุการณ์มันก็มีอะไรที่มันชัดเจนขึ้น ทำให้คุณจะต้องแบบเกิดความรู้สึก สงสัย มันเหมือน คุณเอาแต่หลบอยู่ในถ้ำ เหมือนหนีความจริง แต่ตอนนี้มันถึงเวลาที่คุณจะต้องออกมาจากถ้ำ ออกมาเผชิญหน้าจากความเป็นจริง เผชิญหน้ากับความเป็นจริง อะไรแบบนี้นะคะ ความลับบางอย่างจะถูกเปิดเผยนะ เตรียมตัวเตรียมใจเอาไว้นะคะ ไม่ว่ามันอาจจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดีก็ได้นะคะ ตรงนี้ ความลับในครั้งนี้หรือสิ่ง บางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่รู้ เหตุการณ์บางอย่าง ที่คุณไม่เคยรู้ หรืออาจจะรู้แค่แบบนิดๆ ตะหงิดตะหงิด แต่คุณปล่อยผ่านไป เร็วๆนี้นะคะ ภายใน7วันนี้ ก็จะมีอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้อง รับรู้เรื่องราวมากยิ่งขึ้น คุณอาจจะต้องรับรู้ความจริงอะไรบางอย่างนะคะ โอเค ก็ จบ การอ่านไพ่สำหรับกองที่2นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ ต่อไป มาต่อกันที่กองที่3เลยนะคะ กองที่3หัวใจสีชมพู I'm yours Ask for help from others. Breathe. Take several deep breaths and exhale slowly to awaken your energy and to release old patterns. Trust the niggle. What is the niggle feeling trying to tell you? Four of Pentacles. Nine of Pentacles.
Knight of Pentacles ว้าว กองที่3โดดเด่นในเรื่อง การเงิน นะคะ ก่อนหน้านี้ คุณอาจจะ มีปัญหาในเรื่องของการเงิน การเงินติดขัดหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ การเงินมันอาจจะไม่โฟลว์อย่างที่ใจคิด ตอนนี้เนี่ย คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยก่อนหน้านี้นะคะ คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยมากในเรื่องของเงินนะคะ เงินทอง อาจจะแบบว่า ค่อนข้างฝืดเคืองติดขัดอะไรอย่างเงี้ย แต่ตอนนี้ภายใน7วันนี้นะคะ อาจจะได้รับความช่วยเหลือ Ask for help from others คุณอาจจะขอความช่วยเหลือจากใคร สักคนและมีโอกาสที่เขาจะช่วยเหลือคุณนะคะ เขาจะช่วยเหลือคุณและมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องลุกขึ้นมาสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ คือสู้อีกครั้งหนึ่งสูดหายใจเข้าลึกๆ เรียกพลังของคุณกลับคืนมา ก่อนหน้านี้คุณอาจจะเหน็ดเหนื่อยเหลือเกิน รู้สึกท้อแท้ หม่นหมองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ใครบางคนอาจจะมีการลงทุนทำอะไรสักอย่าง ลงทุน ทางด้านธุรกิจ แล้วอาจจะด้วยสภาพ เศรษฐกิจของเราในตอนนี้เนี่ย มันไม่เอื้ออำนวยเนาะ ไอ้ธุรกิจที่คุณทำไปเนี่ย มันอาจจะแบบผลลัพธ์ไม่ดีหรือว่า มันอาจจะแบบ ทำให้คุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อแท้อะแต่ตอนเนี้ยมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องฮึดสู้ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ สูดหายใจเข้าลึกๆ เรียกพลังกลับคืนมา ให้เชื่อในสัญชาตญาณของคุณ ถ้าคุณเชื่อว่า ไอ้ธุรกิจเนี่ยที่คุณทำไปเนี่ย มันจะต้องสร้างผลกำไรให้กับคุณ มันจะต้องไปได้ดี ที่คุณเลือกทำเนี่ย บางทีเนี่ยเสียงในหัวใจของคุณหรืออะไรบางอย่างเซนส์ของคุณนะมันบอกว่าคุณจะทำได้อะคุณจะต้องทำได้ และคุณจะต้องทำมันได้ดีด้วย เพียงแต่ว่า สถานการณ์บ้านเมือง <laughs> เศรษฐกิจของเรา มันก็ย่ำแย่ ไม่ใช่แค่เฉพาะบ้านเมืองเรานะคะ ก็ทั่วโลกอะนะ ก็เป็นไปในทางเดียวกันนะคะ เศรษฐกิจก็เหมือนกันหมดเนาะ ก็ต้องเข้าใจตรงนี้เนาะ แต่ตอนนี้ มันถึงเวลาที่ คุณจะฮึดสู้ คุณจะต้อง กลับมาสู้อีกครั้งนะคะ คุณอาจจะได้รับความช่วยเหลือจากใครบางคนนะคะ และ การเงินของคุณเนี่ย จะโฟลว์ขึ้น จะดีขึ้น ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คุณจะค่อยๆสร้าง เม็ดเงิน สร้างกำไรนะคะ เป็นไปตามสเต็ปนะ จะค่อยๆขยับขยายดีขึ้นเรื่อยๆ แล้วคุณก็จะสามารถเก็บเงินของคุณได้นะ เริ่มมีเงินเก็บแล้วจากที่แบบว่า เข้ามือซ้ายออกมือขวาอะไรอย่างเงี้ย เก็บเงินไม่อยู่ เพราะว่าเงินต้องหมุนตลอดอะไรอย่างเงี้ย ก็เริ่มจะมีการเก็บเงินได้แล้วนะคะ และคุณจะสามารถ มีความสุข คุณจะมีความสุข เพราะคุณจะมีเงินมากมายเพียงพอกับที่คุณต้องการนะคะ การเงินของคุณจะดีขึ้น ใครบางคนในที่นี้เตรียมตัวเฮนะคะ ถ้าหากคุณเหนื่อยล้า คุณหมดหวัง สิ้นหวังมานานละ ตอนนี้สถานการณ์การเงินของคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ จนกลายเป็น Nine of Pentacles คุณจะรู้สึกพออกพอใจเลยทีเดียวนะ โอเค เอาใจช่วยนะคะ ก็จบการอ่านไพ่ของ คนที่เลือกกองที่3แล้วนะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ เดี๋ยวมาต่อกับคนที่เลือกกองที่4นะคะ กองสุดท้าย หัวใจสีแดง XO Let go. Divine order. Everything is how it needs to be right now. Look past the illusion and see underlying order. Get around. Oh, get grounded. Empath, highly sensitive, connect with nature. Seven of Pentacles. Six of Swords. Queen of Wands. โอเค สำหรับคนที่เลือกกองที่4กองนี้นะคะ ผู้อ่านมองว่า คุณน่ะ อาจจะผ่านช่วงเวลาเลวร้ายมา ช่วงเวลาแห่งความยากลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ อาจจะเป็นการงาน การเงิน หรือความรักความสัมพันธ์ก็ได้ ถ้าใคร คนที่เลือกกองที่4เนี่ยนะคะ ถ้าใครที่อยู่ในสถานการณ์เนี้ย สถานการณ์ที่แบบ รู้สึกแย่ ตอนเนี้ย ภายใน7วันนี้นะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ย คุณจะสามารถ ผ่านเรื่องราวเลวร้ายต่างๆไปได้ ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะ ผ่านเรื่องราวเนี้ยมาสักพักหนึ่งแล้วล่ะ พอสมควรแล้วนะคะ ระยะเวลาพอสมควรละ และตอนเนี้ยภายใน7วันที่จะถึงเนี่ย <laughs> มันเหมือนกับว่า คุณปลดปล่อยมันได้อะ คุณเริ่มทำใจได้แล้วนะคะ คุณเริ่มที่จะแบบ let go อะ ปล่อยมันไป อะไรจะเกิดก็ปล่อยให้มันเกิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณเริ่มตระหนักรู้แล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันมีเหตุมีผลของมันอะ มันเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว แล้วคุณเริ่มทำใจได้แล้ว มันเหมือนกับว่าใครบางคนในที่นี้อาจจะมีการแบบว่าทำสมาธิ อาจจะมีการแบบว่าวิปัสสนากรรมฐานอะไรแบบนี้เลยก็เป็นไปได้นะคะ เพื่อทำให้จิตใจสงบแล้วมันก็ช่วยคุณได้จริงๆนะ หรือใครบางคนอาจจะไม่ได้ทำขนาดนั้น แต่ว่าเหมือนแบบคุณใช้เวลาอยู่กับตัวเอง ใช้เวลาอยู่กับธรรมชาติ แล้วมันทำให้คุณเนี่ยเริ่มได้สติ คุณได้ไปพักผ่อนปลดปล่อยตัวเอง นะคะ เริ่มมีสติมากขึ้น เริ่มรู้สึก เริ่มตระหนักรู้ เริ่มเรียนรู้กับเหตุการณ์ที่ผ่านมาว่า โอเค ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว อะไรมันจะเกิด คุณก็ปล่อยให้มันเกิด คุณก็ยอมรับ ตอนนี้คุณ surrender แล้วนะคะ ยอมรับ จำนน กับทุกสิ่งทุกอย่าง และคุณก็ไม่ยึดติดกับมันละ คุณจะปลดปล่อยมันไปนะคะ คุณจะปล่อยให้มันเป็นไป และสถานการณ์ต่างๆเนี่ย มันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปของมันเองนะคะ ตามกาลเวลา ตามที่มันควรจะเป็น สิ่งต่างๆ มันจะค่อยๆดำเนินไป มันจะดีขึ้น มันจะค่อยๆดีขึ้น จนกระทั่งคุณเนี่ยได้กลับมาเป็น Queen of Wands นะคะ จะไม่มีอีกแล้วความหดหู่ ความหม่นหมอง มัวหมอง เศร้าใจ หรือผิดหวังอะไรเงี้ย เมื่อคุณปลดปล่อย เมื่อคุณเดินหน้า ไป เรื่อยๆ เมื่อคุณ move on ไปได้จากสถานการณ์ที่มันย่ำแย่ เมื่อคุณเข้าใจ สถานการณ์และยอมรับมัน และปล่อยมันไป คุณได้สติ คุณฉลาด คุณคิดได้ นะคะ และคุณ จะได้พบความสุข คุณจะได้กลับมาเป็น คนที่มีความสุขอีกครั้งหนึ่ง เมื่อคุณได้รับสติของคุณกลับคืนมา โอเค ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ เพราะว่าเมื่อเราคิดได้ เมื่อเรารู้ เมื่อเรายอมรับมันได้ และตอนนี้เหตุการณ์ต่างๆมันกำลังจะผ่านไปแล้ว ผู้อ่านมองว่า สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณภายใน7วันนี้ มันเป็นเรื่องดีนะ เพราะว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ คุณเนี่ย สถานการณ์จะดีขึ้น และตัวคุณเอง ตัวคุณเองก็จะดีขึ้น ความรู้สึกของคุณน่ะ มันได้พัฒนาขึ้น มันดีขึ้นแล้วอะ ไม่เหมือนเมื่อก่อน ที่คุณแบบ ผู้อ่านมองว่าคุณคงผ่านช่วงเวลานั้นมาแล้วอะ ผ่านความเจ็บปวด ผ่านความยากลำบาก มามากแล้วนะคะ จนคุณแบบ ตัดใจได้แล้ว คุณยอมรับได้แล้ว คุณปลดปล่อยได้แล้ว คุณได้สติแล้ว คุณรู้แล้วว่าคุณต้องรักตัวเองแล้วล่ะ ตอนนี้นะคะ โอเค ดีนะคะ <laughs> ก็ขอจบการอ่านไพ่สำหรับคนที่เลือกกองที่4เพียงเท่านี้นะคะ ตรงไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ แล้วก็ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ